แก้มบุ๋มไม่สนคนว่าคบพีทเพราะเงิน เป็นคู่รักที่หวานมากๆเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียดา กับหวานใจทายาทโรงพยาบาลดังพีทกันตพร อย่างเมื่อวันคล้ายวันเกิด สามสิบสี่ ปีของแก้มบุ๋มเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา พีทก็จัดหนักเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดสุดอลังการ มีทั้งนาฬิกาหรูราคาหลักล้าน กระเป๋าแบรนด์เนมราคาหลักแสน และของขวัญอื่นๆอีกเพียบทำเอาสาวๆอิจฉาแก้มบุ๋มกันหนักมาก แต่ทั้งนี้ก็ไม่วายมีชาวโซเชียลดราม่าว่าคบฝ่ายชายเพราะเรื่องเงิน ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง ธันวาที่ผ่านมา แก้มบุ๋มมาร่วมงานเปิดตัวโพสต์ปาย ก็เลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น วันเกิดปีนี้จะเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ จริงๆเขาให้นาฬิกาเกือบทุกปีอยู่แล้ว แต่ปีนี้เขาก็น่ารักเหมือนเดิมแหละ เขาก็คงรู้สึกว่าเอาไปเป็นมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้ อย่างตอนนี้มันก็เท่านี้ในอีกปีหนึ่งก็ได้อีกราคาหนึ่ง เขาก็ให้เหมือนกับให้เราไปลงทุนอะไรประมาณนั้น เรา request เลยไหม เราไม่เคยขอเขาเลยสักอย่าง มีแต่เขาถ้ารู้สึกว่าเหมาะสมเขาก็ให้ มีนาฬิกากระเป๋าดอกไม้ เขาน่ารักค่ะ เป็นคนอ่อนโยน ซึ่งเราก็เป็นคนห้าว เข้ากันได้ดีในปีนี้หนักสุดละ ดราม่าเกิดเลย คนก็มีดราม่าว่าคบเพราะเงินไหม เราก็ไม่ฟาดกลับ เอาจริงๆป้าเราก็ไม่ใช่คนรวยคนแรกที่เข้ามาจีบเรา แต่ก่อนเราเลี้ยงผู้ชาย โอเคปะ แต่แค่รู้สึกว่าเนี่ยทันกันได้ ไม่คบใครที่เงิน เพราะเราก็หาเงินเหมือนกัน ไม่อยากจะตอบโต้ บอกเขาว่าพี่พีทมีดราม่าแล้วล่ะ เรื่องของขวัญ เขาก็เลยเรื่องของเขาสิ เราก็เออก็ได้ แก้มบุ๋มซีเรียสไหม ปล่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นโรคจิตเข้าหาหนูสู้ บางอันก็ปล่อย บางอันก็ตอบ แบบสู้คน และแต่อารมณ์ในช่วงนั้น พอเขาเปย์เราเราก็ต้องเปย์อะไรให้เขาบ้างในวันสำคัญ เราให้นะ แต่อาจจะไม่ได้ให้เยอะเท่าเขา คือเราไม่ได้เน้นของเขา เขาก็จะแบบบอกการ์ดปีหนึ่งไม่ได้เขียนการ์ด เขาก็จะบอกทำไมไม่เขียนการ์ด เขาอยากได้มุมเล็กๆน้อยๆ หรือของที่ handmade หรือสั่งทำพิเศษ เขาจะชอบแบบนั้นมากกว่า สรุปดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นทางแก้มบุ๋มก็บอกเลยว่าพีทเองก็ไม่ได้สนใจอะไร ขอปล่อยผ่านดีกว่า